โมธัมมายะนะโมสังฆายะ
เพียงกับคณะสงฆ์ วัดป่าจุฑาประสิทธิ์ก็
นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะ
ครั้งนี้นะครับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
นะโมสังฆายะนะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ
ก็ขอให้ ทุกท่านถูกรางวัลที่หนึ่งสักสิบใบนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
นะก็ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีกินมีใช้นะครับให้ชีวิตเป็นความสุขตลอดกาลนานเทอญ
สวัสดีจ้าพี่สวัสดีจ้าท่านอาจารย์ สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ สั่งสมไปเด้อยายเอ้ยเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเนาะ เออสั่งเออนั่นแหละนั่นแหละ นี่มีแต่คนรู้จักเราเลยนี่พากันไปแล้วนี่หมดแล้ว
จริงเลยนี่
ไม่เห็นมาบอกหวยบอกอะไรไปไปยังไงไปมิดอีลีออนซ่อนยังสันเนาะ
จะมาบอกบ้างเนาะดู
ไปยังไงไปมาบอกหวยบอกอะไรเงียบสนิทเลย
ไปหมดแล้ว